ให้เสียงพากย์โดย Kineki
จะสู้กับแวมไพร์นั่นน่ะเหรอ อารารากิคุณ
อ๋อ แม้ว่าฉันจะไม่มีโอกาสชนะเลยก็เถอะนะ นั่นคือคำขอสุดท้ายของฉัน
เอ๊ะ อะไรนะ
ให้สัมผัสหน้าอกของเธอหน่อยสิฮาเนคาวะ
ไม่นะ ไม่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 
นี่ขอร้องล่ะ ขอจับหน่อยนะ
ไม่นะ อารารากิคุณ ฉันยังไม่พร้อมเลยนะ
เพื่อให้ฉันสู้กับเจ้านั่นได้ เธอช่วยฉันหน่อยนะ
ไม่นะ อย่าเลย ไม่นั้นอิดร่านของฉันตื่นแน่ๆเลยนะ
มาให้จับไส้ดีๆ
อารารากิคุณ ไม่นะ